สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคน วันนี้หนิงก็มาพบปะเพื่อนอีกแล้วเนาะแต่พามาพบในครัว <laughs> วันนี้เจอกันในครัวเนาะเพราะว่า ก็รู้สึกจะสองอาทิตย์สองเข้าสองอาทิตย์แล้วที่หนิงไม่ได้ทำความสะอาดบ้านเนาะเพราะว่าเหนื่อยจากการทำงานนะคะ เพื่อนๆก็ก็เลยไม่ไม่ค่อยได้ทำวันนี้ ถือโอกาสเพราะว่า หนิงหยุดงานอาทิตย์นี้หนิงหยุดสามวันเนาะก็เลยหายเหนื่อยก็เลยทำสักนิดนึงแต่ปกติในครัวหนิงทำอยู่แล้วนะคะทุกวันเพราะว่าทำอาหารเสร็จอะไรมันเปื้อนก็ต้องกวาดต้องเช็ดเนาะแต่แต่ด้านอ่านั่งห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องอะไรอื่นๆน่ะหนิงไม่ได้ทำเนาะก็เพราะมันไม่รกอยู่กันสองตายายอ่ากับน้องหมาตัวหนึ่งมันก็ไม่สกปรกเนาะเพราะว่า ไม่ไม่ต้องไปทำอะไรมากมายก็จะมีแค่ในครัวที่มันสกปรกเนาะ ก็เลยวันนี้ถือโอกาสมาพบปะเพื่อนๆก็ทำความสะอาดไปด้วยเนาะแล้วก็คุยกันไปด้วยเนาะเพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อหนิงก็จะมีเพื่อนด้วยเนาะ ก็ หนิงทำไอ้เตาแก๊ส ขัดแต่ยังไม่เสร็จเนาะเพื่อนๆคือเตาแก๊สเนี่ยตอนที่หนิงไม่มาใหม่ๆอ่ะคือมันไม่มีรอยคราบไฟไหม้ไม่มีรอยเหลืองเลยเนาะเพื่อนๆคือแฟนเขาอยู่คนเดียวเขาก็ไม่ได้ทำเหมือนเหมือนเราเนาะ พอหนิงมา หนิงตั้งหม้อตั้งอะไรบางทีน้ำแกงมันหกแล้วไฟมัน มันมันร้อนอยู่ตลอดเวลาเนาะเราทำนานเงี้ยมันมันก็จะเป็นคราบเหลืองเหมือนคราบไฟไหม้เตาแก๊สบ้านเราอะเนาะ ขัดก็ไม่ค่อยจะออก หนิงก็พยายามขัดนะคะเพื่อนๆพยายามขัดแต่มันก็ไม่ออก อ่าหนิงก็ทำ ทำบ่อยเตาแก๊สคือมันมันเหลืองเพราะว่าเราทำกับข้าวทุกวันเนาะ เพราะว่าแฟนหนิงอยู่คนเดียวส่วนใหญ่แกจะไม่ใช้แก๊สเนาะแกจะใช้ไอ้ไมโครเวฟก็คือจบเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่หนิงมาอยู่หนิงใช้แก๊สทุกวันเนาะทำกับข้าวทุกวันมันก็เลย ก็เลยสกปรกเออแล้วอีกอย่างหนึ่งหนิงจะบอกเพื่อนๆว่า <coughs> ตอนหนิงมาใหม่ๆหนิงไม่รู้เนาะว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้เปลี่ยนแก๊สเหมือนบ้านเราเนาะเขาเขาจะต่อมาตรฐานมาเลยนะคะเพื่อนๆจากโรงแก๊สเลยคือต่อเหมือนไฟเหมือนน้ำอย่างเงี้ยค่ะคือใช้เท่าไหร่มันก็ไม่หมดแล้ววันนั้นหนิงรู้สึกหนิงจะต้มอ่า ต้มเนื้อมั้ง ต้มเนื้อใช่เพื่อนๆเพราะว่ามันต้มเนื้อมันต้องใช้เวลานานเนาะอย่างน้อยก็สองชั่วโมงแหละหนิงต้มคือจะให้มันเปื่อยหนิงก็กังวลว่าเฮ้ยต้มนานไปเดี๋ยวแก๊สจะหมดไหมอะไรเงี้ยหนิงก็เปิดหาถังแก๊สนะคะเปิดตู้เปิดอะไรเอ๊ะมันก็ไม่มีถังแก๊สไปอยู่ตรงไหนแต่หนิงก็ยังไม่ได้ถามแฟนเนาะ แล้วทีนี้พอแฟนเดินมาบอกคุณถังแก๊สคุณอยู่ตรงไหนอ่ะ ฉันเปิดแก๊สนานๆมันจะหมดไหม เขาบอกว่า อ่าฉันไม่มีถังแก๊สที่รักคือว่าที่เนี่ยเขาไม่ต้องใช้ถังแก๊สนะคะคือว่ามันใช้อัตโนมัติเลยคือเขาจะต่อมาเหมือนเหมือนน้ำเหมือนไฟอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆบอกคุณใช้ไปได้เลยไม่ต้องกลัวหมด คือเราไม่ต้องได้เปลี่ยน แฟนพูดแบบนี้หนิงก็อ๋อถึงได้เข้าใจ เพราะว่าเมืองไทยเรามันต้องใช้ถังเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าหมดแล้วก็ต้องไปเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่เหมือนกันเนาะกับบ้านเรา <laughs> หนิงก็เพิ่งมารู้ก็เออมันเป็นอย่างนี้นี่เองก็คือเหมือน <laughs> ขายโง่ <laughs> ให้แฟนเห็นแฟนก็บอกว่า แกก็หัวเราะคุณไม่ต้องกังวลว่ามันจะหมดคุณสามารถใช้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็อ๋อโอเค <laughs> นั่นนะคะคือคือเราไม่รู้เนาะเราไม่ใช่คนอเมริกาเนาะเราคนไทยเมืองไทยเราเป็นแบบนั้นนะคะเพื่อนๆ ค่ะหนิงก็จะ ทำความสะอาดในครัวเสร็จแล้วหนิงก็จะไปทำห้องอื่นๆนะคะเพื่อนเราก็คุยกันไปด้วยเนาะ จะได้ไม่เหงาเพราะว่าวันนี้หนิงก็อยู่บ้านคนเดียวเพราะว่า แฟนเวลาอ่า ว่างของเขาเขาก็จะไปอ่า เล่นกอล์ฟแฟนหนิงอะเนาะก็ไปเล่นกอล์ฟแล้วหน้าหิมะแกก็เวลาว่างแกก็จะไปเล่นสกีอย่างเงี้ยค่ะแกก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยอยู่บ้านถ้าพูดถึงว่าวันวันว่างเนาะ <laughs> แกก็ไปของแกแต่เมื่อวานอยู่อยู่บ้านทั้งวัน วันนี้แกก็บอกว่าฉันจะไปตีกอล์ฟนะ หนิงก็โอเคคุณไปเถอะเดี๋ยวฉันอยู่บ้าน <laughs> ฉันจะทำความสะอาดบ้านแล้วก็ออฟฟิศของแก คือหนิงไม่กล้าเก็บให้แกเนาะมันก็จะรกมากเมื่อวานหนิงเก็บขยะออกไปทิ้งรอบนึงแล้ว แล้ววันนี้บอกว่าหนิงบอกว่าหนิงจะดูดฝุ่นให้นะในห้องอ่า ออฟฟิศของคุณนะแต่แกไม่ได้ใช้ออฟฟิศหรอกแกอาศัยเก็บเอกสารอะไรต่างๆของแกเนาะแกทำงานแกก็มานั่งทำข้างนอกตรงหน้าทีวีเนาะแกก็ทำคอมของแกอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ไปนั่งในออฟฟิศนะคะเพื่อนๆ ออฟฟิศก็เหมือนเป็นที่เก็บของอะตอนเนี้ย <laughs> แต่หนิงคิดว่ามันรกไปหนิงจะเก็บให้เขาหนิงก็ไม่กล้าเพราะมันเป็นเอกสารอะไรของเขาต่างๆหนิงกลัวเก็บของเขาแล้วมันหายอะเพื่อนๆกลัวเขาหาไม่เจอก็เลยไม่เก็บ ก็ได้แต่จะดูดฝุ่นให้แกเท่านั้น <laughs> ดูดฝุ่นปัดฝุ่นอะไรนิดๆหน่อยๆ ไปทำห้องอื่น หนิงอยากจะบอกเพื่อนๆว่าที่เห็นตั้งอยู่บนบนบนโต๊ะนะคะเพื่อนๆโต๊ะเนี้ยคือหนิงไม่ได้ใช้งานเนาะที่นี่ไม่ได้ใช้งานเพราะว่าอาจจะเป็นโต๊ะโชว์แล้วเวลาแขกอ่า มาจริงๆหนิงถึงจะจะใช้นะคะโต๊ะนี้ส่วนใหญ่จะใช้โต๊ะโต๊ะในครัวมากกว่าตรงนี้เป็นอ่าโต๊ะรับแขกเนาะ ที่เห็นวางอยู่นั่นคือกระป๋องเบียร์ ไวน์ต่างๆนะคะที่ที่หนิงไปทำงานที่โรงแรมแล้วแล้วแบบว่า แขกเขาเขาเขาซื้อมาเขาใส่ตู้เย็นไว้แล้วเขาไม่เอาไปหรือว่ากินไม่หมดเงี้ยค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะให้อนุญาตให้อ่าคนทำความสะอาดห้องอ่ะ เอากลับมาบ้านได้นะคะ แล้วก็หนิงก็เลยเอากลับมา เพราะว่า หนิงเห็นมันสวยดี หนิงก็เลยเอากลับมาแล้วก็เอามาตั้งโชว์แบบบนโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนิงก็ไม่ไม่ดื่มเบียร์แฟนก็ไม่ดื่มเนาะก็นานๆทีอะไรอย่างเงี้ยแฟนเขาก็จะ ดื่มแต่ก็คือไม่บ่อยคือนานๆครั้งนะคะแล้วก็หนิงก็เอามาตั้งโชว์เนาะคือเห็นมันสวยดีกระป๋องสวยขวดสวยอย่างเงี้ยหนิงก็เลยเอาเก็บมา คือของทุกอย่างที่ที่ลูกค้า ไม่ไม่ไม่ใช้หรือว่าเขาไม่เอากลับเงี้ยในโรงแรมอนุญาตให้ให้เราเอากลับบ้านได้นะคะเพื่อนๆหนิงก็จะเอานี่แหละพวกเบียร์ขวดเบียร์กระป๋องเบียร์สวยๆเอามาตั้งโชว์ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่าทำไมมีกระป๋องเบียร์ขวดเบียร์เยอะจังกินเบียร์เก่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่เลยเนาะแฟนหนิงก็ไม่กินกาแฟกาแฟแกก็ไม่ไม่ดื่ม อ่าไวน์เบียร์อะไรเงี้ยแกก็ไม่ไม่ค่อยกินเนาะก็มีบ้างไม่ใช่ว่าไม่กินเลยแต่นานๆจะกระป๋องนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ นี่ เสร็จและอีกหนึ่งห้องเพื่อนๆเดี๋ยวไปห้องอื่นต่อ นี่จะเป็นโต๊ะนวดของหนิง ห้องนี้ ห้องนี้เป็นห้องแฟนชอบนั่งดูทีวีเนาะแกก็จะนั่งห้องนี้ ห้องนี้แหละที่จะต้องอ่าดูดฝุ่นบ่อยที่สุดเพื่อนๆเพราะว่า มามาส่วนใหญ่จะมาอยู่กัน ห้องนี้จะมา ดูทีวีดูอะไรทำอะไรกิจกรรมอะไรกันก็คือห้องห้องนี้เนาะ จะสกปรกนิดนึงห้องเนี้ย จะต้องดูดฝุ่นเยอะนิดนึงห้องอื่นไม่ไม่ไม่ดูดก็ได้ มันจะมีเตาฝิงอยู่ห้องนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยคือเตาฝิง เวลาหนาวเราก็จะเปิดเตาฝิง อันนี้ ค่ะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นอ่า ห้องที่สามีนั่งเล่นเกมเนาะห้องผ่อนคลายของแก น่ะนั่งเล่นเกม เวลามีลูกมาหรือว่ามีเพื่อนมาอย่างเงี้ยก็จะชวนกันขึ้นมาเล่นบนนี้เนาะบางทีแกก็เล่นคนเดียว <laughs> มันก็จะปัดปัดฝุ่น ค่ะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ บนห้องหนิงเนาะจะเป็นเคาน์เตอร์ล้างหน้าแปรงฟันหนิงอันนี้คือของหนิงเนาะของแฟนจะอยู่ฝั่งนี้คนละฝั่งก็จะรกๆสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ <laughs> เต็มไปด้วย รกมากหนิงจะเก็บทิ้งขวดน้ำเอาขึ้นมากินไม่ได้เก็บ ก็จะรกๆนิดนึงเพราะว่านานเก็บเนาะ เส้นผมหนิงจะเยอะมากเพราะว่าหวีผมตรงนี้เนาะ <laughs> แล้วก็จะดูดฝุ่นเส้นผม เสร็จอีกห้องหนึ่งปกติห้องนี้จะไม่มีคนนอนเพื่อนๆ เป็นห้องเอาไว้รับแขกเนาะแต่ก็ต้องปัดฝุ่นกวาดฝุ่นนะคะเพราะว่าไม่มีคนใช้งานมันก็จะฝุ่น
Oof. Forgive him. He knows not what he said.
Losing weight. Go to golo dot com and see how Golo can change your life. That's G O L O dot com.
Whoa, Biden. Oof. Forgive him. He knows not what he says. Which wouldn't be a problem if he wasn't our prez. Biden's brain's obviously a little hazy, which is why he said, that's kinda crazy. During remarks at a Cincinnati metals factory, they have them there, President Joe Biden reminisced about eating lunch with segregationists. Amazing he still has the ability to reminisce at all.
We always used to fight like hell. And uh,
ค่ะ เพื่อนๆห้องนี้ก็
even back in the old days when we had
เป็นอีกห้องหนึ่งเนาะที่ที่ไม่ได้ใช้
real segregationists like Easton Thurman and all those guys, those groups ended up eating lunch together.
คือห้องรับแขก เนาะ ก็ ก็จะมีแค่ปัด ฝุ่นไม่มีอะไร มากมายเนาะคือไม่ได้ใช้
Things have changed. We gotta bring it back.
ถ้าไม่มี แขกมาก็ไม่ได้ใช้เลยเนาะก็เอาไว้อ่า
Yeah, and bring...
เฉพาะ รับ
Let's bring it back!
ลูกอ่ามาหรือว่า เพื่อน เพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีมีห้องรับแขกที่หนิงจะต้องทำก็สอง
What are you talking about?
สามห้องห้องตัว เอง
Good old days!
ก็รู้สึกเหนื่อยนะคะวันนี้เหนื่อยมากค่ะ
Uh, not sure what Joe was going for there.
เพื่อนๆเหนื่อย ในการทำความ
Maybe he meant he misses being able to talk with people even if he disagreed.
สะอาดเนาะ ก็ ก็ไม่เป็นไรถึง เหนื่อยก็ทำได้
Or maybe it's all about getting his brain
เพราะว่า เราจะ
clear. I don't know.
หวังหวัง ที่จะประหยัดเงิน
Joe, can you explain yourself?
เนาะก็ต้องทนเหนื่อยเอานิดนึง
We, we, we better get back to the way things were.
<laughs> ค่ะวันนี้หนิง ก็
The way they used to be.
ลาเพื่อนๆไปแค่นี้นะคะ
Guys had lunch,
เอาไว้คลิปหน้า แล้วเรามาเจอกันใหม่เนาะ
not dinner. Dinner's not a good meal.
หนิงก็ฝากเพื่อนๆกด
But lunch, I'm from Delaware.
ไลค์กดติดตามห นิงด้วย นะคะแล้วหนิงมีคลิปใหม่ๆ
I'm a lunch guy. I will lunch with anyone. Not just segregationists.
เพื่อนๆจะได้
You could be the worst person in the world.
ไม่พลาดคลิปของห นิงเนาะเป็นกำลังใจให้ห
You could be a,
นิงด้วยนะคะ
a serial killer.
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ
John Wayne Gacy? I bet the guy liked a sandwich.
บ๊ายบาย